สวัสดีครับคือตอนนี้พอดีมาดูแข่งเรือครับก็เลยมาเจอเรือ มาจากอยุธยานะครับเขาเป็นเรือพลาสติกแต่เขาทำเครื่องโมครับมาช่วยงานของ เรือบ้านไหลโพครับเพราะว่าเขาไว้ลากจูงเรือกลับบ้านอะไรเงี้ยนะครับก็เลยวันนี้ได้สัมภาษณ์เขาเดี๋ยวผมขอสัมภาษณ์เขาสักครู่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้อันนี้มาจากไหนครับเนี่ย
มาอยุธยาครับมาจากอยุธยาลากจากอยุธยาครับผม
อ๋ออยุธยาอ๋ออันนี้เครื่องของอะไรครับเนี่ย
เครื่องยี่ห้อทาซาว่า16แรงครับ420ซีซี
โห16แรงเลยครับ
ครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
อันนี้โมมาเต็มแล้วใช่ไหมครับ
ก็
มันยอดมาก
ยังไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ยังไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ยังขาดบางอย่างอยู่ครับ
โอ้โห เมื่อกี้ผมเห็นวิ่งมาครับน้ำบานเลยครับผมก็เลยขอเขาถ่ายคลิปครับ อ๋อ แล้วนี่จะไปไหนครับเนี่ย
ก็เดี๋ยวจะไปลากเรือครับลากเรือยาวข้ามฝั่งไปฝั่งที่บ้านครับผม
อ๋อ
เป็นเขาไหว้วานทางเด็กๆเขาไหว้วานอยู่ก็เลยจะลากกลับไปบ้านครับผม
อ๋ออันนั้นแล้วอย่างนี้เรืออย่างนี้ใส่เครื่องเดิมๆมันจะไปไหวไหมครับเนี่ย
มันก็ไปได้ครับแต่ว่ามันก็ไม่มันเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ครับมัน
อ๋อ
นิดหน่อยนิดหน่อยทำนิดหน่อยก็เพื่อความมันความบันเทิง
อ๋อ อันนี้ถามได้ไหมครับว่าทำอะไรบ้างครับเครื่อง
ก็มีแคมมีสปริงมีอะไรนิดหน่อย
อ๋อแล้วลูกสูบเป็นไงครับ
ลูกสูบก็ประมาณ90มิลครับ
90 มิลโอ้โหลูกโคตรใหญ่ครับพี่น้อง
ครับ
ลูกนี่เกือบเท่า140คูโบต้านะครับ เครื่องกี่แรงนะครับเนี่ย
เครื่อง16แรงครับ16 แรง 420ซีซี
16 แรงโอ้โห 420
ครับวาวี
โอเคครับยังไงไปแล้วผมจะขอถ่ายหน่อยนะครับ
ได้ครับผมได้ครับได้
โอเคครับ
ครับ
เอาละครับนี่ครับ มาครับโอ้โห นอนครับไปแล้ว โอ้โห โอ้ยของแท้ครับ มองเห็นเลยครับไปไกลจัด <laughs> แม่ นี่ครับมันเป็นเขาเรียกอะไร คราวนี้เขาทำงานอยู่เรืออยุธยาเขาบอกครับแล้วนี้เขามาช่วยงานคนหมู่บ้านเขาครับ ลากเรือข้ามบึงครับอันนี้บึงละมานนะครับพื้นที่เก็บน้ำแก้มลิงของ ตำบลปากแรดอำเภอบารกรรมจังหวัดพิษณุโลกนะครับแก้มลิงบึงละมานครับ โอเคครับ ยังไงผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้สั้นๆแค่นี้ครับเพราะว่าไม่ได้ค่อยมีโอกาสได้ถ่ายเพราะว่าตอนนี้มาไปธุระมาเพิ่งมาเจอเรือเขาแข่งกันเสร็จนะครับ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube ช่างหมีพิโลกด้วยนะครับและเพจช่างหมีพิโลกด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ